basic สำคัญนะครับ ข้อแรกลองมาดูที่การ set up ก่อนนะครับ ข้อผิดพลาดที่ผมเห็นนะครับ เวลาที่ตีเหล็ก คือหลายๆ คนไปพยายาม set up โดยที่ย่อเข่า แล้วก็ทิ้งก้นมาด้านหลังแบบนี้มากเกินไปครับ เห็นไหมครับว่าการที่ผมยิ่งย่อเข่าแล้วก็ทิ้งก้นมาด้านหลังเยอะเนี่ย มันจะทำให้แกนลำตัวของผมตั้งขึ้นนะครับ พอแกนลำตัวของเราอยู่ในลักษณะที่ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็จะสร้างมุมกดได้ยากขึ้นนะครับ มันอาจจะทำให้เราต้องมาชดเชยด้วยการสวิงให้ชัน หรือว่าสวิงคร่อมลงมาครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยนะครับ การ set up เนี่ยเราไม่ต้องย่อเข่าเยอะครับ อยากให้ลองสังเกตดูนะครับว่าหลักๆ มันจะเป็นการพับตัวลงนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะมีการย่อเข่าลงแค่นิดเดียวนะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องการ set up ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาตีเหล็ก เราไม่ควรเซตโดยที่แกนลำตัวของเราเอียงขวา แกนลำตัวของเราควรจะตรง หรืออาจจะสามารถเอียงซ้ายได้เล็กน้อยแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับ เพื่อให้เราสามารถสร้างมุมกดได้ง่ายขึ้นครับ basic สำคัญข้อที่2นะครับ คือให้เริ่มถ่ายน้ำหนักกลับมาทางฝั่งซ้ายให้เร็วขึ้น เนื่องจากว่าเวลาตีเหล็กเราต้องการสร้างมุมปะทะที่เป็นมุมกดนะครับ ซึ่งมุมกดมันจะเกิดขึ้นได้จากการที่แกนลำตัวของเราเคลื่อนมาด้านหน้า แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายน้ำหนักกลับมาทางฝั่งซ้ายให้เร็วขึ้น ก็จะช่วยให้แกนลำตัวของเราเคลื่อนมาด้านหน้าได้มากขึ้นคำว่าถ่ายกลับมาให้เร็วของผมเนี่ยไม่ใช่ว่าขึ้นไม้ไปสุด แบบนี้ แล้วค่อยถ่ายนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการเริ่มถ่ายน้ำหนักกลับมาทางซ้าย หรือว่าทางฝั่งด้านหน้าตั้งแต่ในช่วงประมาณกลางๆของการ backswing แถวๆนี้เลยนะครับ ดูอีกทีนะครับ ขึ้นมาถึงช่วงกลาง แล้วก็เริ่มถ่ายน้ำหนักกลับมาทางซ้ายครับ ถ้าเราเริ่มถ่ายน้ำหนักกลับมาทางฝั่งซ้ายช้าเกิน ก็คือขึ้นไม้ไปสุด แล้วค่อยเริ่มถ่ายน้ำหนักกลับมานะครับ มันอาจจะทำให้แกนลำตัวของเราไม่สามารถเคลื่อนมาด้านหน้าได้มากพอ ซึ่งก็จะทำให้เราไม่สามารถสร้างมุมกดได้อย่างสม่ำเสมอเท่าที่ควรนะครับ ข้อที่ 3 จะเป็นเรื่องของ side bend นะครับ side bend ก็คือการเอียงแกนลำตัว เอียงซ้าย เอียงขวา ตอนขึ้นไม้เนี่ยเราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ว่าเราต้องมีการเอียงไหล่ซ้ายลง แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะรักษาแกนลำตัวของเราให้อยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงเดิม มันจะไม่ใช่แค่การหมุนไปด้านข้างแบบนี้นะครับ เพราะจะทำให้แกนลำตัวของเราตั้งขึ้นนะครับ หลายๆคนอาจจะเข้าใจในจุดนี้แล้วนะครับ ว่าตอนขึ้นไม้เนี่ยเราต้องมีการกดไหล่ซ้ายลง แต่ว่าสิ่งที่มักจะเข้าใจผิดกันนะครับ ก็คือในช่วง downswing ต้องมีการเติม right side bend หรือว่าการเอียงแกนลำตัวกลับมาทางขวาตั้งแต่จังหวะแรก แบบนี้นะครับ แบบนี้คือผิดนะครับ จริงๆแล้วในช่วงเริ่ม downswing นะครับ เรายังต้องรักษาการเอียงไหล่ซ้าย หรือว่า left side bend อยู่นะครับ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราถึงจะเริ่มเติม right side bend ในช่วงประมาณกลางๆของการ downswing ครับ right side bend เนี่ยมันมีแค่นิดเดียวนะครับ เป็นช่วงกลางหรือว่าช่วงท้าย คือช่วงนี้จะรักษา left side bend แล้วก็เหมือนแค่ดีดตัวขึ้น ทีนี้หัวไม้มันก็จะสวิงผ่านไปได้แล้วครับ มันจะช่วยให้เราสามารถรักษาแกนลำตัวให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องได้นะครับ แล้วก็ยังช่วยให้เราสร้างแรงในการสวิงได้มากขึ้นด้วยครับ หลักๆก็จะมี 3 ข้อนี้ครับที่ผมคิดว่าเป็น basic ที่สำคัญสำหรับการตีเหล็ก ถ้าใครมีปัญหาตีเหล็กไม่ดี ตี top ตีหลังลูกบ่อยๆ ลองนำตรงนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ
ผมสอนอยู่ที่สนามนอร์ทปาร์คและสนาม TSR ติวานนท์ ใครสนใจเรียนกอล์ฟติดต่อเข้ามาได้นะครับ